เหลือจิ๊กเดียวตอนนี้มันยังไม่ยุบเอาครอบไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะมีหนึ่งคน ผักรวมมิตร กับข้าวเราก็พอทำได้ไลฟ์สดกับข้าวทำกับข้าว แต่ ไลฟ์สดเอา เวลานะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู ใส่เลยนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ เวลา เพื่อนๆพูดไม่ค่อยเก่งทางเรื่องวิชาการ รู้ไม่ค่อยจริงรู้ไม่จริงก็เลยไม่อยากพูด ผักไปมันก็ยุบนะคะ เดี๋ยวมันก็จะยุบจ้า ผักรวมมิตร ยุบเหลือจิ๊กเดียวตอนนี้มันยังไม่ยุบเอาครอบไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะมีหนึ่งคนไม่เก่งค่ะ แต่เรื่องวิชาการนี่อย่ามาถามนะคะ ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ มันเป็น สวัสดีทุกคนนะคะ น้ำเดือดใส่ปั๊มนะคะถ้าเกิดยังไม่เข้ามาไปดูย้อนหลังก็ เจอคลิปย้อนหลังก็ช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยค่ะ นะคะ เต็มหม้อเลยอยู่กันแค่สองคน สามคนทุกคนนะคะ น้ำเดือดใส่ผักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะผักบุ้งชะตำ สวัสดีทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดคอมเมนต์กด ถูกใจให้ด้วยนะคะ ก็มีผักกาดขาว ใส่หัวไชเท้าใส่ไปตั้งแต่แรกแล้วหัวไชเท้า ผักกาดขาวนะ รอเดือดอีกรอบนึงนะคะ สวัสดี ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ รอเดือดอีกรอบนึงนะคะ น้ำเดือดเราก็จะใส่ปลากระพงลงไปเลยนะคะ ทักทายกันนะคะ ไม่เก่งค่ะ แต่เรื่องวิชาการนี่อย่ามาถามนะคะ ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ มันเป็นแต่ยุบแล้ว เดี๋ยวเราจะปรุงรสเลย เราจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ผักไปมันก็ยุบนะคะ เดี๋ยวมันก็จะยุบจ้า ใส่ไปเลย นี่เดี๋ยวจะ มันกินน้ำตาลนะแกงส้มเนี่ยไม่ค่อย ยุบแล้วเห็นไหม ปลากระพงชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ ต้ม ปลากระพงผักรวมมิตรนะคะ ใครที่เปิดมาเจอก็นี่แหละทางภาคกลางเขาก็จะกินออกรสหวานเปรี้ยวเค็ม เปรี้ยวเค็มหวาน โอ้ แกงส้มต้องขาดไม่ได้เลยนะมะขามเปียกนะคะ ทักทายกันนะคะ ตามไอเนี่ยต่างจังหวัดเขาไปสุพรรณบุรีมาเขาให้มาส่วนใหญ่ถ้าไอ้นี่เขาจะกินกับส้มตำนะคะ ต้ม ปลากระพงผักรวมมิตรนะคะ ใครที่เปิดมาเจอก็มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวผักก็จะยุบนะคะ ผักก็จะยุบค่ะ เริ่ม ในไลฟ์เขาตำส้มตำแลน่ากินจังเลยอะ อยาก ผักรวมมิตร ชมถ้าเจอคลิปย้อนหลังก็ช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณวรรณรงค์ สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์สดทำกับข้าวอยู่แล้วค่ะ วันนี้เมนูจะทำแกงส้มน้ำมะกรูดค่ะนี่น้ำมะกรูด ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ก็ ช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่คนจะไลค์กันช่วงนี้เยอะก็ไม่น้ำมะกรูดค่ะนี่น้ำมะกรูด ค่อยจะมีใครเข้ามาดู ถ้าเกิดเปิดมาดูไลฟ์ย้อนหลังก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดคอมเมนต์นะ สวัสดีกิน อันนี้ก็ผักบุ้งแล้วก็จะเป็น ผักกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้งแล้วก็มีถั่วฝักยาว มาทำผักแกงส้มปลากระพงผักรวมมิตรกันนะคะ ต้ม ปลากระพงผักรวมมิตรนะคะ ใครที่เปิดมาเจอ ก็มีผักกาดขาว แต่หัวไชเท้าใส่ไปตั้งแต่แรกแล้วหัวไชเท้า ผักกาดขาวนะ นี่พี่ศักดิ์ไอ้น้องให้ มาจาก สุพรรณบุรีเอาผักบุ้งมาให้ อันนี้ผักบุ้งก็ ไม่เก่งทางด้านวิชาการ แต่ทำกับข้าวพอได้มาดูกันเลยค่ะ ประจำวันทำกับข้าว ทำพอกินได้นะคะ นะคะ เต็มหม้อเลย อยู่กันแค่สองคน สองคนสามคนครับ นี้พี่สาวไอ้น้องให้มาจาก สุพรรณบุรีเอาผักบุ้งมาให้ อันนี้ผักบุ้งก็น้ำปลาค่ะ บีบไปเลย เยอะก็บีบเยอะๆหน่อย เครื่องปรุงก็จะมีเท่านี้ที่เห็นค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะ เดี๋ยวผักก็จะยุบนะคะ ผักก็จะยุบค่ะ เริ่ม สมชัยนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ แกงส้มสไตล์ภาคกลางภาคตะวันออกค่ะ